ขับนะคะวันนี้ก็ตื่นเช้ามากนะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะคะเป็นวันคริสต์มาสนะคะวันนี้ก็จะไปรับรถลูกสาวนะครับของน้องแอเรียลอาสมีนานะครับทุกคนวันนี้เป็นรถตู้คันใหม่นะครับหลังจองไว้ที่ สาม เดือนแล้วนะครับตอนนี้รถแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะไปด้วยรถเอาผาดของเราคันประจำนะครับแต่คันใหม่ของลูกสาวเรามาดูกันว่าจะสวยสักแค่ไหนนะครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นของขวัญวันคริสต์มาสเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้น้องแอเรียลด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกัน สวัสดีครับตอนนี้เราถึงที่รับรถแล้วนะคะวันนี้ก็มากับป๊าป๊าอินแล้วก็ป๊าป๊าที่แต่งตัวสวยเลยนะครับ อันนี้ป๊าป๊ามาซื้อรถให้ วันนี้มารับรถหนูโอเคไหมคะ
ว้ายใช่เหรอเนี่ย
นี่เลยค่ะทุกคน วันนี้แอเรียลก็มารับรถนะครับซื้อรถให้ลูกสาวคันใหม่นะครับเลขทะเบียนแปดสี่สี่ศูนย์นะทุกคนนี่นี่ เลขทะเบียนเห็นไหม วันนี้แต่งตัวสวยไหมคะ วันนี้แต่งตัวสวยไหมคะ อาสวยไหมคะอาสวยไหมคะ ฝากแม่แม่ติดตามด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะครับแล้วก็จะขึ้นเทศกาลปีใหม่นะครับก็เป็นฤกษ์ยามงามดีนะครับก็พา ลูกมาซื้อรถนะครับเพราะว่าดิวจองไว้ตั้งนานแล้วแหละแล้วเพิ่งแต่งเสร็จแต่ข้างในสวยมาก สวยมาก แล้วหนูไม่ร้องเลยตอนนี้ป๊าป๊าอินกำลังเทสข้างในอยู่นะครับระบบวงระบบไฟ วันนี้ไม่ร้องเลยค่ะ วันนี้นี่น้องลีน่าก็มาครับ มาน้องใหม่ก็มานะครับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเลขทะเบียนสวยไหม เลขทะเบียนสวยไหม สวย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ตึมตึม เออตั้งใจมารับรถไม่ร้อง ตั้งใจมารับรถรถคันนี้ก็ซื้อให้แอเรียลนะครับทุกคนถ้าใครดูคลิปนี้นะครับถ้าน้องดิวกับพี่อินเป็นอะไรไปนะครับรถคันนี้ก็ให้แอเรียลคนเดียวนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยอ่ะอินขยับมา
อีกก็ลาลาไปอย่างนั้นเลย
อ่ะได้ยังถ่ายยัง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ป้าป๋าดิวกับป้าป๋าอินนะครับก็ซื้อรถให้ลูกสาวคันใหม่มาดูภายในกันทุกคน นี่
ว้าว
ข้างในสวยมาก
ไอเรียชอบไหมลูก
แอเรียลชอบไหมคะ
ชอบไหมคะชอบไหมคะ
นี่ครับทุกคนข้างในก็จะเป็นดาวแบบนี้นะครับ
ว้า
นี มีทีวีด้วยค่ะ เห็นไหม รถคันใหม่หนู รถคันนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าซื้อให้ลูกสาวนะครับ ถ้าน้องดิวเป็นอะไรไปนะครับ ก็ยกคันนี้ให้ลูกสาวเลยนะครับ ก็ให้น้องแอเรียลไปเลยเนาะ เนาะ เฮ้ย นี่มีโต๊ะทานข้าวด้วยนะทุกคนเราจะรีวิวนี่ อ่ะ นี่เวลาแบบว่า เวลาแบบพาไปส่งโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนี่
อุ้ยติดขา
<laughs> นี่
ติดขาหนู
แล้วทำอะไรหนูอ่ะ
อันนี้เป็นโต๊ะทานข้าวแล้วก็มีทีวีด้วยนะครับ มีทีวีมี ครบทุกอย่างเลยนะครับ ครบครัน ว้าว นี่ น่ารักมาก เห็นไหมครับทุกคน มุมนี้ก็จะเป็นแบบที่เก็บคงเก็บของได้ แล้วก็ดู YouTube ดูอะไรได้ครับเนี่ย ฟังพงฟังเพลงได้หมดเลย เห็นไหม น่ารักมาก ใครที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่น่ารักน่ารักนะครับ วันคริสต์มาสก็อวยพรให้แฟนคลับมีแต่ความสุขนะ เงินไหลนองทองหลั่งไหลเอาป๊าป๊าอินมานั่งป๊าป๊าอินมานั่งด้วย นี่ครับให้ป๊าป๊าอินลองนั่งด้วย เอ๋ สวยไหมคะ อ่ะสวยไหมคะ อ่ะสวยนะคะ เห็นไหม สวยไหม เออไม่ร้องเลย
ไม่ดี
ไม่ร้องเลยอ่าภายในก็ข้างหลังเข้ามาดูใกล้ๆครับเนี่ยที่เราข้างหลังก็จะแบบให้ทีมงงทีมงานได้นั่งด้วยนะครับไปด้วยกันเวลาแบบไปทงไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมาลองมานั่งข้างหลังดู มาใหม่ใหม่มานั่งมานั่งข้างหลัง อ่า หน้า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 ลองนั่งตรงนี้ค่ะ อ่า ลองนั่งลองนั่งเดี๋ยวเรารอเก้าโมงเก้านาทีเราจะบีบแต่ เรารอเก้าโมงเก้านาทีเราจะบีบแต่นะคะ เอาไปนั่งกับคุณแม่ค่ะ นั่งกับคุณแม่ได้ สวยไหมทุกคน สวยไหมเบียร์ สวยไหมคะ
สวยมาก
ระบบปรับบกปรับเบาะก็ perfect นะครับอันนี้เป็นระบบเบาะนวดด้วย เบาะอันนี้ก็จะแบบนวดได้แบบ สบายแบบเบาะนวด
ยิ้ม
ยิ้มเลยเห็นไหม ตอนเช้ารับรถตอนเย็นก็จะไปอ่าเขาเรียกว่าไปดินเนอร์กันนะคะไปล่องเรือสำราญแล้วก็พาลูกน้องทั้งบริษัทไปด้วยนะครับวันนี้ก็เลิกดีนะครับเลิกยามงามดีรถคันใหม่ข้างหลังเราสนุกกันใหญ่เลย เดี๋ยวพี่ดิวถ่ายให้เดี๋ยวพี่ดิวถ่ายให้วันนี้ก็ขอบคุณน้องเบียร์ที่ขับรถมาให้ด้วย นี่เบียร์ไปลองนั่งดู นี่ป๊าป๊ามีนก็ขับเป็นโซเฟอร์ขับรถนะครับสุดหล่อนะครับป๊าป๊ามีน ทุกคน รถสวยมากนะครับ ไอ้ไหนไหนไอ้ยิ้ม ไอ้ดีใจเหรอคะ โอ้โห ดีใจเหรอ เย้อุ๊ยวันนี้ถูกหวยแล้วแฟนคลับแม่แม่ เออเป็นวันแรกที่เขาแบบว่าออกกล้องเป็นงานนะ อารมณ์ดีนะ อารมณ์ดี ใช่ไหมคะ นี่ครับก็เป็นของขวัญให้ลูกสาวนะครับในวันนี้วันดีๆนะครับ ก็เป็นความทรงจำดีๆนะครับก็เราครอบครัวก็ เราไม่ลืมลูกค้านะครับขอบคุณลูกค้าที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับขอบคุณลูกค้าครีมไข่มุก น้องคุณยินขอบคุณลูกค้าครีมไข่มุกแล้วก็สบู่แอเรียลด้วย ขอบคุณลูกค้าสบู่แอเรียลด้วยค่ะที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็เตรียมตังมาจ่ายเรียบร้อย สิ่งที่ขาดไม่ได้ขอบคุณลูกค้าครีมไข่มุกแล้วก็ลูกค้าสบู่แอเรียลด้วยนะครับแล้วก็ product ต่างๆในบริษัทของน้องดิวนะครับไม่ว่าจะเป็นแอมพูนะครับอาหารเสริมต่างๆนะครับก็ขอบคุณมากๆถ้าไม่มีลูกค้าวันนั้นก็คงไม่มีเราวันนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ support ตลอดมานะครับขอบคุณที่เอ็นดูลูกสาวขอบคุณที่ติดตามน้องอัสมีนาหรือน้องแอเรียลนะครับขอบคุณมากๆเลยทุกคน ไม่รู้ว่าจะ พูดคำไหนแล้วตื้นตันไปหมดก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับเจอกันบ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบาย
ดีค่ะมาแล้วสวัสดีค่ะ
อุ้ยมาแล้วเหรอ โอ้ย
ยินดีด้วยนะคะมาทั้งสอง
ขอบคุณนะครับอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นพี่สาวนะคะพี่สาวทั้งสองนะครับแล้วก็ครอบครัวแอเรียลนะครับทุกคนวันนี้ก็มายินดีรถคันใหม่ของลูกสาวนะครับน้องแอเรียลนะครับน้องแอเรียลมาตรงนี้เลยค่ะ
เรียกมานี่เลยลูกมา
หลับแล้วทุกคนหลับแล้ว
หลับแล้วเหรอ ให้โอกาสแล้วไง
เออนอนหลับแล้วมาดูรถมาดูรถสวยไหม
ให้โอกาสแล้วเฮ้ยชุดสวยเลยวันเนี้ย
นี่ครับนี่รถคันใหม่ อู้ดอกกุหลาบสวยมาก ขอบคุณนะครับ
โอ้โห ใหญ่มาก สุดยอด คนเดียวฉันงงกับเธอมากเธอไปไหนเธอก็หลง
นี่ครับป้ามุกเอาช่อดอกไม้มาให้กับป้านี้ หลับ อ่ะยืนยืน
อ่ายิ้ม
ขอบคุณครับ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายดิวธีรพัฒน์เวชกามาวันนี้ฤกษ์ยามงามดี ข้าพเจ้าได้มาออกรถ ในฤกษ์ดีฤกษ์มงคล ทะเบียนผอพึ่ง แปดสี่ แปดสี่สี่ศูนย์ทะเบียนผอพึ่งแปดสี่สี่ศูนย์ขอให้ลูกได้เดินทางปลอดภัยรอดตลอดปลอดภัยขอให้รถผอพึ่งแปดสี่สี่ศูนย์เดินทางตลอดปลอดภัยขอให้ นางฟ้าเทวดาฟ้าดินแม่ย่านางมาประทับที่รถคันนี้ขอให้เดินทางไปไหนก็ปลอดภัย ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง ทุกย่างก้าวของรถคันนี้ที่จะออกไป ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาขอให้เฮงเฮงปังปัง เฮงเฮงปังปัง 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 เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปัง เฮงเฮงปังปัง เฮงปังปัง เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปัง ปังปัง ปังเฮงเฮงปังปังแม่ดิว เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปัง เฮงเฮงปังปังนะครับร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง
ได้แล้ว
กี่นาทีละ
ได้แล้ว
เก้าปะ
ได้เวลาแล้วครับโอเคบีบแตรได้เลย
พอดีเลยตรงเป๊ะ
เดินทางปลอดภัยครับ
เดินทางปลอดภัยขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามเรามาตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ support ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ทำการจ่ายตังค์นะครับก็ เป็นอะไรที่มีความสุขนะครับในวันนี้นะครับทุกคน ตอนนี้จ่ายตังค์ รถตู้ของลูกสาวนะครับก็ซื้อสดให้ลูกสาวนะครับวันนี้ก็ขอบคุณป๊าป๊าดิวแล้วก็ป๊าป๊าอินด้วยที่ support ครอบครัวมาตลอดนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
รู้มา
เสียงจะหัวเราะเป็นคลิปเนี่ย
ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับขอบคุณลูกค้าครีมไข่มุกแล้วก็สบู่แอเรียลนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัทของเรานะครับวันนี้ก็ซื้อมาซื้อรถให้น้องแอเรียลให้ลูกสาวก็ขอบคุณทีมงานขอบคุณครอบครัวขอบคุณทุกคนที่ support เรานะครับขอบคุณนะครับ
เย้ อาเบียร์ถ่ายให้บ้างด้วย
ตอนนี้นะครับก็ได้ขึ้นรถคันใหม่แล้วนะคะป๊าป๊าอินก็คุยงานอยู่ทุกคน นี่รูปหน้าจอยังเป็นรูปลูกสาวเลย ว้าว น้องแอเรียลก็อยู่ตรงนี้นะครั
ตื่นแล้วด้วยค่ะ
บ
ลืมตาเหรอ
ป๊าป๊านาดป๊า ป๊าป๊านาดมามาฮาวอ ทุกคนรถสวยมาก
สวยมาก
ใช่
รถสวยมากทุกคนขอบคุณทุกคนนั่งสบาย
นั่งสบายมาก ขอบคุณมากเลยครับ
เบาะนุ่มมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเจอกัน